Happy birthday Happy birthday to you เออ โอ้โหเก่งจังเลย
ตัดแล้วก็ร้อง ให้หนูเป็นคนตัด
อ้าว
เลขเลขอะไรคะเนี่ย
เลข
เลขห้าเห็นไหมหนูอายุครบห้าปีอ่ะหนูจะเป็นคนตัดหนูก็ตัด
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเทียนออกก่อน
นะคะ
เฮ้ยแก้วนำเลขอะไรวะ
ใจเย็นใจเย็นอย่าพึ่งอย่าพึ่งย่าเอาเทียนออกก่อน
ยี่สิบห้าด้วยยี่สิบเท่าไหร่ เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะครบรอบห้าปี
อ่ะ
ย้ำแล้ว
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งย่านูมาจับจับจับมือตัดให้ย่านูจับมือตัดให้หนูตัดอะไร
เดี๋ยวย้ำหนูตัด
อ่าหนูตัดหนูตัดเลยค่ะตัดเลยตามใจเลยอ่ะตัดเลย
ให้ย่านูจับมือ
หนูตัดเองได้
อ่ะตัดเลยตัดเลยค่ะตามเลยตามเลยเออ
ดำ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 
เรามาริมนี้หน่อยลูก
อ่าเดี๋ยวมาตรงนี้มายืนตรงนี้มายืนฝั่งนี้กันเลยเด็กๆมายืนฝั่งนี้มายืนฝั่งนี้จะได้ติดเออ
ตัดเชียร์มากเลย
อ่ะ จะได้ติด ลูก เออ เออมันมันแข็งข้างล่าง อ่ะแล้วก็หมุนเค้ก ตัดใครจะกินดอกไม้เอ๊ะจะมอบดอกไม้ใครนะ เออ
หนูจะเอากินมินนี่เอง
อ่าหนูกินมินนี่เอง
ไหนมินนี่ มินนี่อยู่นี่ ไหนมินนี่
นี่ไงตัวนี้ไงอันนี้ของดีเนี่ย
นี่ไงตัวนี้ไงตัวนี้ไงมินนี่อ่ะให้ดีก่อนเลย
อ่า อันนี้อ่ะอันนี้
เขาได้กินเชอรี่
โอเคนี่ใหญ่เลยนะอ้าวละเอาละเดี๋ยวเดี๋ยวจกออกมาให้ไหม
เขาอยากกินดอกไม้อ่ะ อันอันอันนี้อันนี้
ยกเอามาก่อนจกเอามาก่อน
เดี๋ยวก่อนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวแค่นี้เยอะ เอาให้ดีก่อนใช่ไหมดีจะมินนี่ใช่ไหมคะ
เอาของดีใส่เนี่ย
ให้ให้หนู
นี่นี่นะ
อ่าเดี๋ยวหนูเอาเอง
อ่าอ่า
เออเออ
อ่านี่ของหนูเรื่อง
เดี๋ยวหนู เดี๋ยวหนูเอาให้มา
อ่าหนูจะเอาเองอ่ะหนูจะเอาเอง
เอาไหน